ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Stallions แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทยนะครับที่โดดเด่นในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา กับการแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกหลากหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ขนาด 150 250 และ 400 ซีซี Motor Expo 2016 ในปีนี้ได้มีการแนะนำมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกอีกรุ่นหนึ่งที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Stallion เมืองไทย นั่นก็คือรุ่น Buccaneer 250i นี่คือมอเตอร์ไซค์รถสปอร์ตคลาสสิกในแนวทางของ Street Tracker เครื่องยนต์ V-Twin 250 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง 19 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 19 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที เป็นเทคโนโลยีจาก Italjet แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังของอิตาเลียนที่ได้มีการถ่ายโอนเทคโนโลยีไปที่ประเทศจีน ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้นะครับคณะผู้บริหารของ Stallion ทุกคนต่างมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของรถสปอร์ตคลาสสิกในเมืองไทย โดยวางราคาอยู่ที่ 108,000 บาท จากราคาจริงนะครับ 115,000 บาท และในช่วงนี้เราจะมาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณเจริญลาภล้นเหลือหลาย ประธานกรรมการบริหารของบริษัท Power Stallion จำกัด ให้สัมภาษณ์กับเราไว้อย่างไร ลองฟังกันดูครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเจริญลาภล้นเหลือหลายประธานบริษัท Power Stallion ครับ ในวันนี้เรามาอยู่ที่งาน Motor Expo 2016 ครับ เป็นครั้งแรกที่ Stallion ได้มีโอกาสมาเปิดบูธที่นี่นะครับ เป็นการเฉลิมฉลองครบ 30,000 คันในกลุ่มเซนทอร์ที่ผ่านมานะครับ และในวันนี้ครับเรายังมีตัวใหม่ที่จะนำมาเปิดตัวที่นี่ เพื่อต่อยอด ความเป็น Stallion นะครับภายใต้สโลแกนนะครับ Stallion Thai Brand Motorcycle สำหรับบูธในวันนี้นะครับนิยามของบูธก็คือ Stallion Original Classic Style นะครับเป็นตัวตนของ Stallion ที่เราเป็นผู้นำในกลุ่มรถสปอร์ตคลาสสิก เจ้าแรกของประเทศไทยนะครับรุ่นที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Stallion รุ่น Buccaneer 250i ซึ่ง ใช้เชื้อเพลิงระบบหัวฉีดนะครับเป็นรุ่นแรกเป็นรถระดับเกรดพรีเมียมที่ Stallion ภูมิใจนำเสนอ อยากให้คนไทยได้ของใช้ของที่ดีนะครับมีคุณภาพแต่ราคาที่เหมาะสมก็ต้องขอบคุณ พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับที่สนับสนุนสินค้าของไทยนะครับโชว์ไทยให้โลกเห็นครับ Stallion ยืนหยัด ด้วยรถสไตล์คลาสสิกด้วยรถสไตล์สปอร์ตคลาสสิกนะครับไม่ผิดหวังขอบคุณทุกท่านที่ให้ความกรุณาแล้วก็สนับสนุน Stallion ตลอดมาครับ
ตลอดช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมาของ Stallions แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทยนั้นได้มีการนำเสนอมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกตั้งแต่รุ่น Centaur 150 Cafe Centaur 150 Classic Tracker Cafe Mega Centaur สยาม สยาม 70 รวมถึง Centaur 400 และ Centaur 250 Max รุ่นใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์สูบเดียว 250 cc ที่ได้มีการแนะนำไปแล้วที่งาน Big Motor Sale ในช่วงเดือนสิงหาคม 2559 ที่ผ่านมา และในงาน Motor Expo ครั้งนี้ ได้มีการแนะนำ Buccaneer 250i สปอร์ตคลาสสิกในแนวทางของ Street Tracker เครื่องยนต์ V-Twin 60 องศา ปริมาตรรวมอยู่ที่ 249 ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง 19.04 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที และก็แรงบิดสูงสุดทำได้ 19 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด EFI นะครับ มี 5 เกียร์ ให้พลังการขับเคลื่อนที่ถือว่าร้อนแรงเป็นอย่างยิ่ง จากการทดสอบของผมนะครับทำความเร็วได้มากกว่า 140 ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ นี่คือความเร็วที่ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมในขนาด 250 ซีซี ที่อัดแน่นอยู่ในโครงสร้างตัวถังแบบ Double Cradle Frame หรือว่าโครงสร้างท่อเหล็กกลมทรงเปลคู่ ให้ความแข็งแกร่งทนทานต่อการใช้งาน กันสะเทือนหน้าเป็นแบบ telescopic นะครับขนาดใหญ่ โช้คอัพหลังเดี่ยว วางตรงกลางพร้อมด้วยสวิงอาร์มทรงสามเหลี่ยม โดยโช้คอัพหลังตัวนี้เป็นโช้คอัพแก๊สไนโตรเจนนะครับให้การซับแรงสะเทือนได้เป็นอย่างดี ดิสเบรกหน้า 4 ลูกสูบ จานเบรก 280 มิลลิเมตรให้พลังในการหยุดอย่างฉับไว Starion ตั้งราคาไว้ที่ 108,000 บาทในงานครั้งนี้ หลังงานนะครับอยู่ที่ 115,000 บาท เรื่องราวของ Buccaneer 250i จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ